พวรรณ นววัฒนทรัพย์ประธานกรรมการบริษัท YLG Bullion International ค่ะ คุณพวรรณสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณนงวดีและคุณธัญมัยค่ะ
ค่ะ ทองคำนี่เป็นยังไงคะ ก็ขยับค่อยๆไต่ขึ้นไปแต่ก็เหวี่ยงอยู่เหมือนกันนะคุณพวรรณใช่ไหมคะ
สัปดาห์นี้ก็ขึ้นมาถึง
อ่า
120 กว่า US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ถือว่าเหวี่ยงค่อนข้างมาก
อืม
แต่สัปดาห์นี้เรียกว่าเป็นมันคงจะต้องบันทึกเป็นประวัติศาสตร์เลย เพราะว่าประมาณกลางๆสัปดาห์
ค่ะ
ประมาณอังคารหลังจากที่เฟดเนี่ยมีการประกาศ
อืม
QE เข้าไปในระบบ Unlimited ก็คือไม่จำกัดวงเงินเพื่อเสริมสภาพคล่องของตลาด
ค่ะ
ทำให้ตลาดเริ่มแพนิคนะคะ
อืม
สินทรัพย์เสี่ยงเริ่มดีดกับสินทรัพย์ปลอดภัยอย่างทองคำเนี่ยมันอาจจะมีนัยยะกันหลายนัยยะ เพราะว่าโดยปกติแล้วเนี่ย Open Interest หรือว่าไอการเปิดสถานะเดือนสุดท้ายของเดือน นี้เดือน มีนา
มีนาคม
ถ้าเดือนสุดท้ายของเมษา
อืม
เขาจะต้องปิดสถานะปลายสัปดาห์ก่อนที่จะหมด
ค่ะ
เดือนมีนา กลายเป็นว่ามันถูกปิดกลางอาทิตย์ ก็คือนักลงทุน
อืม
ห่วงเรื่อง supply chain เพราะว่า สถานการณ์โควิดเกิดขึ้น โรงหลอมใหญ่ๆในสวิตเซอร์แลนด์เนี่ย 3-4 โรงถูกรัฐบาลสั่งปิดเนื่องจาก
อืม อืม
อ๋อ
ว่า
ค่ะค่ะ
แรงงานโดยส่วนใหญ่ของเมืองเนี่ยมาจากอิตาลีแล้วก็
ค่ะ
อืม
อิตาลีปิด border จึงทำให้เมืองใหญ่ตรงแถบนั้นนะปิด ตั้งแต่กลางสัปดาห์จนถึงอาจจะมีบางเมืองซึ่งจะไปเปิดเดือนหน้าประมาณต้นเดือนก็คงจะต้องดูว่าสถานการณ์ถัดไปเป็นยังไงอันนั้นก็เป็นปัญหา supply chain ที่หนึ่งปัญหา supply chain ที่สองก็คือว่าเครื่องบินจากหลายๆประเทศเริ่มชะลออย่างการบินไทยของเราก็หยุดไป
อืม ค่ะ
แล้วก็ฮ่องกง สิงคโปร์ก็เริ่มทยอยว่าสิ้นเดือนนี้อาจจะมีการหยุดและอาจจะต้องมาคุยกันว่า วันหนึ่งหรือจะเป็นอาทิตย์ละกี่ flight เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง supply chain เพราะว่ามีทองไม่มี transportation ไม่มีการขนส่งก็ไปไม่ได้อันนี้ก็เป็นตัวหนึ่งซึ่งทำให้
อืม
ต้องบอกว่าผู้ประกอบการอันนี้ไม่ใช่นักลงทุนละ
อืม อืม
ค่ะ
เริ่มห่วงการที่จะต้องมีการส่งมอบเพราะฉะนั้นก็เริ่มปิดสัญญาในช่วงต้นๆสัปดาห์
อืม
โอ
นะคะ
อ้
ค่ะ
ปิดื
ม
ค่ะ
หักขาเลยทีนี้ความเพี้ยนของตลาดมันเกิดขึ้นคือโดยปกติจะสิ้นสัญญาเนี่ยมันจะกลับมาที่สปอต
อือฮึใช่ค่ะ
จะมีพวกโบรกเกอร์หลายๆโบรกเกอร์ที่เขาจะใช้วิธีกับเอา
อืม
COMEX เนี่ยมา hedging กับทองคำที่เป็น gold spot
อือฮึ
อืม
ตอนนี้ตลาดเพี้ยนเลยค่ะเพราะว่ามันกว้างตั้งแต่ 30 จนถึง 120 เหรียญ
อืมฮึ
อ๋อ
อืม
แล้วจะเอาเรตตรงไหน
เพี้ยนหนักเลยมันแล้วพอมันเริ่มเพี้ยนจากตรงที่ ตลาดโคเมกเพี้ยนเนี่ยมันก็มากระทบกับตลาด physical คือตลาดที่เป็นทองคำเพราะฉะนั้น
ค่ะ ค่ะ
อืม
เนี่ยราคาในตลาดทองคำเองเนี่ยในช่วงตั้งแต่อังคารจนถึงวันศุกร์
ค่ะ
ห่างกันประมาณสัก 30 ถึง 80 US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์
อือฮะ
เพราะฉะนั้นใครซื้อก็ขายไม่ได้ใครขายก็กลับมาซื้อไม่ได้
อืม
ซึ่งในช่วงผ่านมาเนี่ยถือว่าเป็นวิกฤตที่ใหญ่ที่สุดตั้งแต่เคยทำงานมาบางคนบอกทำงานมา
โอ้ย
50-60 ปีไม่เคยเจอเลย
เนาะ ค่ะค่ะ
อันเนี้ยค่ะแต่ถึงปัจจุบันเนี้ย
อืมอืมค่ะ
ความกว้างของสปอต ก็ยังอยู่ในระดับ10 ถึง 25 US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์
อือฮึ
ต้องดูกันเป็นช่วงๆถ้าเกิดช่วงไหนมีการขายแรงมันก็จะถ่างมากเพี้ยนหนักมาก
อืม ค่ะ
อันนั้นเป็นเรื่องใหญ่ๆพอกระทบกับ จะซื้อก็ยากจะขายก็ยาก
อืม
พอทองคำขึ้นจะขายก็ไม่สามารถที่จะสามารถหาจะส่งทองออกไปที่โรงหลอมได้เพราะว่าเครื่องบินมีจำกัด
หาทองมาได้
ต้องมานั่งบิดกันเลยค่ะเครื่องบินลำหนึ่ง
อืม
ให้สเปดมาเท่าไหร่500 กิโล300 กิโลก็ต้องมาบิดค่าขนส่ง
อ๋อ
โอ
กันอีกเพราะฉะนั้น้ ทั้งลูปเลยค่ะ
ค่ะค่ะ
ทุกอย่างขึ้นราคาหมดเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่เชื่อว่าน่าจะเป็นระยะสั้นๆถ้าหลังจากโรงหลอมทั่วโลกเริ่มกลับมาเปิดอีกครั้งหนึ่งก็คงจะกลับมาอยู่สภาวะปกติแต่
อืม
ค่ะ
ต้องดูค่ะว่าโควิดเนี่ยจะลามไปถึงไหนจะมีการขยายวงกว้างขึ้นไหม
ค่ะ
ถ้าสามารถระงับได้ในเดือนหน้าภาวะสั้นๆนี้อาจจะหายไปแต่ถ้ายังคงลุกลามต่อไปก็ ใน กระทบมันก็กระทบตรงๆกับ ธุรกิจทองคำเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
การซื้อขายทองคำด้วยราคาปกติที่มันเคยสเปรดในบ้านเรามันอยู่ประมาณสัก100 บาทก็จะหายไป
100ไหมคะซื้อราคาซื้อราคาขาย
ค่ะมันจะหายไปตอนนี้มัน สมาคมมีการประกาศออกมาว่า
ค่ะ
ความถ่างเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 300
สาม
300 บาท
บาทต่อบาททองคำ
ร้อย
อืม
ค่ะ
ในช่วงระยะสั้นก็คงจะต้องดูว่าหลังจากแพนิคตลาดหลังจาก
อืม
supply chain มันเริ่มกลับมาสู่สภาวะปกติแล้วทุกอย่างคงกลับเข้ามาสู่ปกติ
ค่ะค่ะ
แต่หลังจากที่ QE ประกาศแน่นอนก็เชื่อว่าหลังจากที่มีเงินในสภาพคล่องในตลาดมากขึ้นทองคำก็น่าจะเป็นอีกตัวหนึ่งซึ่งตอบโจทย์นักลงทุน เป็นที่วางเงินของสินทรัพย์เป็นที่วางของสินทรัพย์ปลอดภัยในอนาคตค่ะ
อืมคุณพวรรณจากสถานการณ์ที่คุณพวรรณพูดให้เราฟังเนี่ยนะคะอย่างนี้นักลงทุนก็ต้องคิดปรับ ปรับความคิดเหมือนกันใช่ไหมคะเวลาจะซื้อหรือว่า
จะขายเอามาขายนี่ก็ต้องแบบหักไปเลย 300เพราะไม่งั้นก็จะขาดทุนไป 300แล้ว
จะขายแบบเนี้ย ต้อง ต้อง ต้องคิดยังต้องปรับความคิดตามไปด้วยอย่างไรคะข้อแนะนำ
อืม
ค่ะ
การลงทุนในระยะสั้นไม่เหมาะอีกแล้ว
อือหือค่ะ
อืม
ก็คงจะต้องมองเป็นการลงทุนระยะยาว หรือนักลงทุนที่มีอยู่ในมีสินทรัพย์มีทองอยู่ในมือ
อืม
จะขายในจังหวะที่แตะแนวต้านก็เป็นจังหวะที่ดี แต่ถ้าจะรอจะกลับมาซื้อใหม่เนี่ยมันบางทีมันก็ไม่ง่าย
อืม
คือเมื่อก่อนจะมีนักลงทุนหลายประเภท เป็น daily trade ก็มีเป็น weekly trade ก็มี
อืม
หรือเป็น monthly trade ก็มี เชื่อว่าการลงทุนเป็น daily trade น่าจะไม่ได้แล้ว
อือหือ
คงจะต้องมาดูเป็น
อืม
weekly trade เพราะว่าถ้าดูจากต้นเดือนต้นสัปดาห์จนถึงปลายสัปดาห์เนี่ย มันเหวี่ยงประมาณ 125 US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ก็ยังมีโอกาสทำกำไร แต่ถ้าถามเนี่ยจริงๆแล้ว ถ้าไม่ได้เข้าจุด low สุดแล้วออกใกล้ๆจุด high สุดเนี่ย
อืม
ความเสี่ยงมันสูงค่อนข้างมาก เพราะ spread เนี่ย ความกว้างของราคาเนี่ยมันไม่สามารถที่จะควบคุมได้เลย ถ้าตลาด COMEX เพี้ยน หรือว่าตลาดGold Spot ซึ่งตอนนี้ก็มีการ shutdown เป็นระยะระยะเพราะว่าได้ยินว่ามีผู้ประกอบการบางท่านเนี่ยติดโควิดในลอนดอนก็ทำให้
อืม
อ๋อ
บางครั้งมันจะมีปัญหาเรื่องการส่งมอบหรือว่าการที่มีการ ใส่สภาพคล่องลงไปในตลาดหมายถึง
อ๋ออ๋ออ๋อ
Market Maker นะคะ
ค่ะค่ะ
เพราะฉะนั้นก็คงจะต้องดูเป็นระยะระยะ แต่ถ้าการลงทุนที่เหมาะในช่วงนี้ก็คงจะต้องเป็นยาวนิดนึง
อืม
แล้วก็พยายามหาจังหวะที่จะเข้าอย่างเรา
อืม
YLG ก็ประเมินว่าแนวรับใหญ่เนี่ยของสัปดาห์นี้น่าจะอยู่ที่ 1554
อือหือ
แล้วก็แนวต้านเนี่ยจะมีโอกาสที่จะกลับขึ้นไปแตะ 1,400 646 แล้วก็
โอ้โห
1,670 US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เพราะฉะนั้นเองที่จุดแนวรับตั้งแต่ 1,600 1,580 1,554 ก็น่าจะเป็นจุดที่ทยอยเข้าได้ค่ะ
ค่ะ
อืมค่ะ
สำหรับระยะยาวนะคะขอบพระคุณมากค่ะวันนี้ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะโอ้
สวัสดีค่ะ